ชาติ ศาสนา พระมหากษัตริย์ เป็นสำคัญ เพราะ จากนี้ไปเกมการเมืองจะเข้มข้นมากขึ้นนะครับและจะไม่จบแค่นี้ ยังราตรีอีกยาว นี่คือเริ่มฉาก เข้าสู่การเลือกตั้งแล้วเสร็จและเริ่มจัดตั้งรัฐบาลหมาดๆยังมีภารกิจ ให้กับพรรคการเมือง ที่เป็นพรรคการเมืองคู่ราชบัลลังก์ของราชวงศ์จักรี จะต้องทำภารกิจต่อไป สวัสดีครับมาพบกับผมเทิดศักดิ์ จิมกิจวัฒนาครับวันนี้ก็สวัสดีหุ้นส่วนฮะที่รับชมทุกแพลตฟอร์มของสำนักข่าว วี หก News นะครับวันนี้ประเด็นที่น่าสนใจ ก็คงจะเป็นเรื่องราวของพรรคประชาธิปัตย์นะพรรคประชาธิปัตย์รอบนี้ก็เดือดดาลซัดกันหนักไปดูในเชิงปรากฏการณ์ก่อนแล้วก็สู่กระบวนการวิเคราะห์แล้วก็สู่กระบวนการสังเคราะห์กัน
ดีในวันที่ยี่สิบสอง นะครับ วันนั้นเนี่ยในที่ประชุมมีความเห็นออกเป็น สามเรื่อง คือเรื่องที่หนึ่ง มีความเห็นว่าไม่เห็นชอบ พวกเราก็ซักถามว่าสาเหตุที่ไม่เห็นชอบ คืออะไร ส่วนใหญ่ คนที่ไม่เห็นชอบจะบอกว่าเนื่องจากความขัดแย้งในอดีต ความโกรธในอดีต ก็มีน้องๆสสก็ มีการโต้แย้งว่า เราเป็นสสใหม่เกือบทั้งหมดนะครับ เราอยากให้แยกหน้าที่ของสสปัจจุบันกับความแค้นความโกรธในอดีตออกจากกัน ถ้าเราแยกออกจากกันไม่ได้มันจะเกิดการอคติ ตลอดไปนะครับก็มีผู้ใหญ่บางคนก็ได้ walk out เดินออกจากห้องประชุมไป ประการที่สองครับมีความเห็นว่าเห็นชอบ เนื่องจากว่า ประเทศมันถึงทางตัน นะครับความเดือดร้อนของพี่น้องประชาชนเนี่ย ทุกหย่อมหญ้าไม่ว่าจะเป็นเรื่องโครงสร้างพื้นฐานปัญหายาเสพติดยิ่งขยายวงกว้าง เราเกิดสูญญากาศทางการเมืองนานไม่ได้ ความเสียหายจะเกิดจากเกิดกับพี่น้องประชาชน อย่างแน่นอน ประการที่สาม จำนวนมากบอกว่าควรงดออกเสียง เพราะสมัยคุณพิธาลิ้มเจริญรัตน์เนี่ย พรรคประชาธิปัตย์บอกว่างดออกเสียง เนื่องจากว่าเรากังวลเรื่อง การแก้ไขมาตราหนึ่งหนึ่งสอง นะครับ หลังจากนั้น รักษาการหัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์คือท่านจุรินทร์ลักษณวิศิษฏ์ ท่านลุกขึ้นพูดบอกว่าอย่าโหวตกันเลย อย่าโหวต จริงๆมันเป็นเอกสิทธิ์ของสส นั่นคือคำพูดของท่าน เพราะวันนั้นไม่มีการโหวต พวกเราก็เลยว่า ไม่รู้จะเป็นมติหรือไม่เป็นมติกันแน่ นะครับแล้วก็ปิดประชุมไป ทีนี้มาวันที่ยี่สิบสอง ในวันเลือก นายกรัฐมนตรีนะครับพวกเราก็มานั่งอยู่ในห้องอีกห้องหนึ่งนั่งฟังการอภิปราย เรื่องความเหมาะสมไม่เหมาะสมของคุณเศรษฐาทวีสิน ฟังในภาพรวมแล้วเนี่ย เกือบร้อยเปอร์เซ็นต์รับได้นะครับส่วนใหญ่เป็นเรื่องส่วนตัวของเขา ไม่ใช่เรื่องในหน้าที่ที่จะมาปฏิบัติในฐานะนายกรัฐมนตรี นะครับ เราก็นั่งคุยกันไปทานข้าวกันไปประมาณสักยี่สิบคนได้ของประชาธิปัตย์ สุดท้ายก็มีการโหวต เราก็นั่งดูสามคนแรกที่โหวต หนึ่งท่านจุรินทร์ลักษณะวิสิทธิ์ โหวตว่างดออกเสียง สองท่านบัญญัติบรรทัดฐานบอกว่าไม่เห็นชอบ สามท่านชวนหลีกภัยบอกไม่เห็นชอบ นี่คือสามเสาหลักของประชาธิปัตย์เวลานี้ นะครับ ลงคะแนนก็ไม่เหมือนกันแล้ว พวกเราก็นั่งคุยกันต่อว่า นี่เป็นมติของพรรคหรือไม่ เพราะคำว่ามติพรรคเนี่ย จะขอยกเว้นไม่ได้ครับ มติเป็นทางใดต้องไปทางนั้น นะครับพวกเราก็มีความเห็นว่า เอ้ถ้าอย่างนี้ไม่ใช่มติแล้ว เราก็เลยมาแยกกันระหว่างหนึ่งพรรค สองประเทศชาติและประชาชน เราควรเลือกข้างไหน จริงๆเราเอาทั้งสองข้างครับแต่ถ้าจำเป็นต้องเลือก พวกเราก็ลงความเห็นตรงกันว่าเราเอาชาติและประชาชนไว้ก่อน นะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งวันนี้พรรคเพื่อไทยเนี่ยเขารวบรวมเสียงได้เกินสองร้อยห้าสิบ สอง เป็นรัฐบาลที่เรามองแล้วเป็นรัฐบาลสมานฉันท์ นะครับกปปสเคยขับไล่รัฐบาลยิ่งลักษณ์ ท่าน เนวินชิดชอบ กลุ่มเพื่อนเนวิน เคยเป็นงูเห่าออกจากพรรคภูมิใจไทยแล้วมาสนับสนุนให้พรรคประชาธิปัตย์ เป็นนายกรัฐมนตรีตอนนั้นคือท่านอภิสิทธิ์เวชชาชีวะ นะครับเขายังมาสมานฉันท์กันได้เลย แล้วพวกเรานี่เป็นประชาธิปัตย์ยุคใหม่เกือบทั้งหมด เราไม่เคยใส่เสื้อเหลืองไม่เคยใส่เสื้อแดงไม่เคยมีความขัดแย้ง เราไม่ควรที่จะมารับมรดกความขัดแย้ง ต่อจากรุ่นเก่าๆ
แล้วแม้จะมีคนไม่เห็นด้วยแต่กลับมีคนของพรรคประชาธิปัตย์นั้นไปนั่งตำแหน่งประธานสภาและรัฐมนตรีด้วยค่ะ
ในที่ประชุมในห้องเล็กวันนั้น แต่ว่าก่อนหน้านั้นก็คุยกันอย่างไม่เป็นทางการอ่ะ ก็วันนั้นหลายคนบอกว่าโหวตให้เถอะ เสนอในที่ประชุมท่านชวนก็ได้ยินอ่ะ หลายคนบอกว่างดออกเสียง แต่คนที่บอกว่าไม่เห็นด้วยก็ท่านชวนคนเดียวที่ลุกขึ้นมาพูดครับ ไม่กังวลเลยครับ เพราะว่าหลักของประชาธิปไตยเสียงส่วนใหญ่
กี่พรรคต้องลาออก ผมไม่อยากลาออกแล้ว เพราะฉะนั้นผมก็ต้องขออนุญาตที่ประชุมพรรคว่าผมขอลงมติด้วยวิธีนี้นะมติความจริงผมไม่ฝืนมติแต่วิธีลงมติ มติก็คือให้ไม่รับ แต่วิธีลงมติว่าไม่รับด้วยวิธีงดออกเสียงหรือประกาศไม่รับไม่เห็นชอบ ผมขออนุญาตประกาศไม่เห็นชอบแทนการงดออกเสียงที่ประชุมก็ไม่ขัดข้องก็จบแค่นั้นแต่ว่าที่เป็นข่าวว่า walk out เนี่ยไม่มีครับ
คนรุ่นใหม่ด่าคนรุ่นเก่า นะด่ากันไปบางคนมีคดีโน่นนี่นั่นด่ากันอุตลุดหลังจากที่คนรุ่นใหม่ในพรรคประชาธิปัตย์ เป็นสสสิบหกคนไปโหวตให้กับเศรษฐาทวีสินเป็นนายกรัฐมนตรี นะครับและก็เดินทางไปพบกับทักษิณถึงฮ่องกง ไปเจรจากับธรรมนัสนะด้วยนะทำให้เป็นประเด็นที่บอกว่าจะมีการขับคนเหล่านี้ ออกจากพรรคเพราะ ขัดมติพรรค นะแต่ประเด็นที่น่าสนใจฮะ คนเหล่านี้กลับ เป็นสสที่มีมากที่สุดเพราะต่อมาจากสิบหกคนมาแถลงยี่สิบคนไปยืนข้างเดียวกัน แล้วก็เป็นคนของเลขาธิการพรรคนะฮะนั่นหมายความว่าการขับออกคนจะไปขับออกเนี่ยกลับมีเสียงข้างน้อย คนที่จะถูกขับออกกลับมีเสียงข้างมากถ้ามีการขับหรือว่าไล่กันออกจากพรรคเกิดขึ้นแน่นอนนะฮะคนที่จะไปขับเนี่ยหรือคนรุ่นเก่าโดยเฉพาะคุณชวนเนี่ยจะกลับกลายเป็นผู้ถูกขับออกจากพรรคเสียเอง ทว่ากันตาต่อตา ฟันต่อฟันในเกมนี้เนี่ย คนรุ่นเก่าอย่างคุณชวนเนี่ยก็คงไม่สามารถจะสู้ได้ ถึงแม้จะเป็นคนดีรูปแบบไหน นะครับก็คงจะไม่สามารถสู้ในเกมนี้ได้ นะครับไม่สามารถเอาชนะได้ และท่านไกรสรตันติพงศ์ <coughs> นะฮะผู้รับช่วง มาจาก ท่านควงอภัยวงศ์หม่อมราชวงศ์เสนีประโมท ถ้าเห็นเหตุการณ์แบบนี้ในพรรคประชาธิปัตย์ถ้าท่านยังมีชีวิตอยู่ท่านคงเสียใจอย่างมาก เพราะท่านไกรสรเป็นคนรับคุณชวนหลีกภัยเข้าพรรคประชาธิปัตย์ นะครับตอนสมัยท่านเป็นประธานสส แล้วก็เป็นรองหัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์ <coughs> โดยท่านยอมเสียสละไม่ขึ้นเป็นหัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์ ทั้งที่มีเสียงมากพอที่จะสามารถเป็นหัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์ได้ โดยมีการไปเชิญหม่อมราชวงศ์เสนีประโมท มาเป็นหัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์ตามคำสั่งเสียนะครับของ ท่านควงอภัยวงศ์ นะครับต่อมาก็รับคุณชวนเข้าพรรคนะครับแล้วก็ให้คำแนะนำคุณชวนจนกระทั่งท่าน จากไป ตั้งแต่นั้นเป็นต้นมาพรรคประชาธิปัตย์ก็ตุปะตุเป๋อีดุงตุงนัง นะฮะเละตุ่มเปะ นะฮะ โหวตกันชนะแต่พรรคก็แพ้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 พรรคไม่เคยชนะมาโดยตลอด นะครับหลังจากที่ขาดท่านไกรสรตันติพงศ์ซึ่งเป็นประธานยุทธศาสตร์ ของพรรคอย่างลับๆมาโดยตลอด พรรคก็เลยไม่ประสบความสำเร็จเลยเพราะในพรรคประชาธิปัตย์มีเฉพาะนักเลือกตั้ง แล้วก็มีนักธุรกิจการเมืองแล้วก็มีนักกฎหมายทำให้พรรคก็ประสบปัญหา นะครับท่านได้วางหลักของพรรคประชาธิปัตย์ไว้นะครับโดยพรรคประชาธิปัตย์อยู่ในมูลนิธิ หม่อมราชวงศ์เสนีปราโมช นะครับ เพื่อป้องกันไม่ให้พรรคประชาธิปัตย์ถูกยุบถ้าถูกยุบสถานที่เดิมของพรรคประชาธิปัตย์จะยังคงอยู่ต่อไปนี่คือเตรียมการไว้หมดให้พรรคประชาธิปัตย์ ทางออกของพรรคประชาธิปัตย์วันนี้ไอ้คนรุ่นปัจจุบันฟังผมไม่ดีนะ ผู้ใหญ่ท่านวางไว้หมด วางเตรียมพร้อมทุกอย่างไว้ให้พรรคประชาธิปัตย์หมด นะ แล้ววันนี้ที่เกิดขึ้นความแตกแยกเกิดขึ้นอ่ะผมไม่อยากจะบอกแล้วกันนะมันเกิดขึ้นจากใคร ใครไปโหวตให้ทักษิณใครไปเอาเงินคืนใครเงินคืนย้อนหลังเนี่ย เรียกทุนคืนเนี่ย ทุกท่านคงอาจจะมองออกแล้ว ผมเรียนว่าทางออกที่ดีที่สุด <coughs> ตอนนี้คุณชวนก็อยากจะได้คุณอภิสิทธิ์เวชชาชีวะ มากลับมาเป็นหัวหน้าพรรค นะครับ ฝ่ายสส ยี่สิบเสียง นะฮะก็ไม่ต้องการที่จะให้คุณอภิสิทธิ์กลับมา เพราะถ้ากลับมาแล้วพรรคก็เหมือนเดิมจะแพ้แบบเดิมเหมือน ตลอดระยะเวลาแปดปีที่คุณอภิสิทธิ์ดำรงตำแหน่ง นะครับเป็นหัวหน้าพรรค นั่นคือสิ่งที่เขาวิตก ในขณะเดียวกัน ฝั่งของคุณชวน ก็ไม่ต้องการ ที่จะให้ คนรุ่นใหม่คนของเลขาธิการพรรคหรือเสี่ยต่อเนี่ย ซึ่งเป็นสสภาคใต้ขึ้นมาเป็นหัวหน้าพรรค นะครับเพราะต้องการสนับสนุนให้คุณอภิสิทธิ์เวชชาชีวะเป็นหัวหน้าพรรคในพูดกันตรงๆเลย สถานการณ์ตอนนี้เป็นยังไง ถ้าเป็นแบบนี้ต่อไปพรรคแตกฮะ โอกาสที่คุณชวน และฝั่งตรงข้ามเสียงข้างมากเนี่ย คือเป็นเสียงข้างน้อย โอกาสจะถูกขับออกจากพรรคเนี่ย สูง โดนไล่ออกจากพรรคซึ่งก็จบไม่สวย ซึ่งเป็นสิ่งที่ไม่ควรเกิดขึ้น นะครับวิธีการแก้ไขปัญหาในพรรคทำอย่างไร ก็เรียกหลักคอมโพมไมซ์หรือผลประโยชน์ สมประโยชน์นะครับทำให้สมประโยชน์วิธีการทำอย่างไรในเชิงยุทธศาสตร์การเมืองการปกครองชั้นสูง เพื่อรักษาพรรคประชาธิปัตย์ไว้ เอาคนกลางฮะ ที่ทุกฝ่ายยอมรับ เช่น และ คือ คุณหญิงกัลยาโสพลพานิชมาเป็นหัวหน้าพรรค เชิญ คุณอภิสิทธิ์เวชชาชีวะ เป็นแคนดิเดตนายกรัฐมนตรี นะครับ เสี่ยต่อเลขาธิการพรรคปัจจุบันก็ไปเป็น รองหัวหน้าพรรค นะครับส่วน คนที่อยู่ภาคใต้คนของเสี่ยต่อ นะครับ อยาก จะเป็นหัวหน้าพรรคก็เชิญ มาเป็นเลขาธิการพรรค ส่วนคุณชวนหลีกภัย นะฮะก็เป็นประธานที่ปรึกษาพรรค แค่นี้ พรรคประชาธิปัตย์ก็จะสามารถสมประโยชน์แล้วก็เดินไปได้ นะครับคุณชวนกำลังจะวางมือทางการเมือง นะฮะเพราะอยู่กับพรรคประชาธิปัตย์มาหลายสิบปี นะครับ พรรคประชาธิปัตย์ก็จะสามารถเดินไปได้ คงจะเป็นไปตามความประสงค์ ของพันโทควงอภัยวงศ์ผู้ก่อตั้งพรรคประชาธิปัตย์ นะครับ ซึ่ง เป็นน้องชายของ ราชเทวีของรัชกาลที่หกคือพระนางสุรัตนา จึงมีสัญลักษณ์ พระแม่ธรณีบีบมวยผม อยู่หน้าพรรคประชาธิปัตย์จากอดีตวันนั้นจนถึงปัจจุบัน และคงจะเป็นไปตามประสงค์ ของหม่อมราชวงศ์เสนีปราโมช และ ท่านไกรสรตันติพงศ์ รอบนี้พรรคประชาธิปัตย์ต้องตัดสินใจให้ดี หลักที่ผมเรียกที่ผมเสนอนี้เป็นหลักคิดที่เรียกว่าสมประโยชน์ จะเป็นทางออกที่ดีที่สุด ทำให้พรรคประชาธิปัตย์เดินหน้าต่อไป นะครับและ เรียนย้ำว่าให้ยึดหลัก ชาติศาสนา พระมหากษัตริย์ เป็นสำคัญ เพราะ จากนี้ไปเกมการเมืองจะเข้มข้นมากขึ้นนะครับและจะไม่จบแค่นี้ ยังราตรีอีกยาว นี่คือเริ่มฉาก เข้าสู่การเลือกตั้งแล้วเสร็จและเริ่มจัดตั้งรัฐบาลหมาดๆยังมีภารกิจ ให้กับพรรคการเมือง ที่เป็นพรรคการเมืองคู่ราชบัลลังก์ของราชวงศ์จักรี จะต้องทำภารกิจต่อไป ขอบคุณที่บอกต่อขอบคุณที่แชร์ต่อขอบคุณที่เล่าต่อขอบคุณที่ร่วมสนับสนุนสถานีขอบคุณที่ร่วมกันทำความดีเพื่อความดี ผมเทิดศักดิ์ เจียมกิจวัฒนาสวัสดีครับ
อย่าลืมกด ซับสไครบ์ และกดกระดิ่งด้วยนะคะ
จะกี่พันปีก็มีเรื่องร วเล่าขาน นั่นคือตำนานของพระเจ้าแผ่นดิน ต่างยุคสมัยสู้รบปรบมือไม่สิ้น ปกป้องแผ่นดินไว้ให้ลูกหลาน ทุกพระองค์ต้องทรงงานหนัก ต้องเป็นหลักให้ไทยทั้งมวลต้องรบราคาฟันเพื่อชาติพ้นภัย ต้องทำลายศัตรู ออกเดินทางท่องไป แม้อันตรายร้อยพัน ต้องฝ่าฟันเพื่อคนข้างหลัง ยังอยู่ ตราบจนวันนี้ก็มีเรื่องราวกล่าวขาน จะเป็นตำนานของพระเจ้าแผ่นดิน ผู้ทรงนำทางพ้องภัยทั่วแคว้นแดนถิ่น มาเปลี่ยนแผ่นดินให้เป็นสีทอง ขอพระองค์ผู้เป็นราชาช่วยนำพาให้ไทยพ้นภัย มีความสุขหมดทุกข์ในแดนศิวิไล ของคนไทยตลอดกาล ออกเดินตามท่านไป มอบความมั่นใจให้กัน ร่วมฝ่าฟันไปจนถึงวัน สมดังที่ฝันใฝ่ ตราบจนวันนี้ก็มีเรื่องราวกล่าวขาน จะเป็นตำนานของพระเจ้าแผ่นดิน ผู้ทรงนำทางพ้องภัยทั่วแคว้นแดนถิ่น มาเปลี่ยนแผ่นดินให้เป็นสีทอง ขอพระองค์ผู้เป็นราชา ช่วยนำพาให้ไทยพ้นภัย มีความสุขหมดทุกข์ในแดนศิวิไล ของคนไทยตลอดกาล ออกเดินตามท่านไป มอบความมั่นใจให้กัน ร่วมฝ่าฟันไปจนถึงวัน ขอพระองค์ผู้เป็นราชา ช่วยนำพาให้ไทยพ้นภัย มีความสุขหมดทุกข์ในแดนศิวิไล ของคนไทยตลอดกาล ออกเดินตามท่านไป มอบความมั่นใจให้กัน ร่วมฝ่าฟันไปจนถึงวัน สมดังที่ฝันใฝ่ ให้เมืองไทยเป็นแดนศิวิไลตลอดกาล